สวัสดีค่ะ มาถึงราศีสุดท้ายกันแล้วนะในรอบปักนี้นะคะ ชาวราศีกุมและคนากุม ความรักของผู้คนในช่วงครึ่งแรกของเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นย้ำเหมือนเดิมนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อย่าดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เหมือนเดิมค่ะ แต่คลิปนี้เป็นดวงทั่วไปนะ เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ตรงกับคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเป็น general reading รับชมไว้เป็น guideline นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มต้นที่คนโสดเหมือนเดิม มาดูหน่อยซิคนโสดชาวคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุม ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้คะ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ Temperance สามไม้ สองไม้ เจ็ดดาบ เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่คนที่เราชอบเขาก็ไม่ชอบเรา คนที่มาชอบเรา เราไม่ชอบเขาอีก นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งเดินตามฝ่ายหนึ่งเดินหนีอ่ะ วุ่นวายกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คนนึงมองไปอีกคนนึง แต่คนนั้นมองมาที่อีกคนนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้ความสัมพันธ์มันก็ดูจะไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่เนาะ คุณน่ะมีคนที่ชอบ อาจจะแอบชอบอยู่ คนนี้เราอยากได้คนนี้เราปลื้มคนนี้มาก เราชอบคนนี้มาก แต่เขาไม่ได้ชอบเรา ส่วนคนที่เข้ามาคุยกับเราทำไมเรารู้สึกหงุดหงิดใจเหลือเกิน ไม่ถูกชะตากับคนนี้เลย ไม่อยากคุยกับคนนี้เลยแบบเนี้ย ขอดูคนที่มาชอบเราดีกว่า คนที่เราชอบแล้วเขาไม่ชอบเรานั้นไม่ต้องไปสนใจ เดี๋ยวขอดูคนที่ชอบเราเนี่ย ขอดูคนที่ชอบเราหน่อย คนคนนี้เขาเป็นใครอะไรยังไง อ๋อ ก็ดูเจียมตัวเจียมตัวนะคะ เพราะคุณแม่คุณ เขารู้ดีว่าคุณไม่ชอบเขาหรอก การกระทำที่คุณแสดงออกมันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณไม่ชอบเขา เขารู้นะคะ แต่ว่า คนมันชอบอะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบแค่ไหน แต่เขาชอบอะนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีกำแพงกับเขาแค่ไหน แสดงออกว่าไม่ชอบเขาแค่ไหน ไม่รู้ทำไม เขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้สักที แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าใจคุณก็ดูเหมือนกับว่าไม่อินกับเขาจริงๆอะ ถ้าจะต้องให้คบกับคนนี้ก็คือคุณรู้สึกว่าถ้าคบคนนี้อยู่คนเดียวดีกว่าแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีกุมก็โสดโสดโสด โสดสวย โสดหล่อไปก่อนเนาะ มันก็ยังไม่เห็นการลงเอย เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ลงตัวอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยคิดว่าโอเค ในเมื่อคนที่เราชอบเขาก็ไม่ชอบเรา คนที่ชอบเราเราก็ไม่ได้ชอบเขานะคะ การที่ต้องไปคบกับเขาแล้วทำให้เขารู้สึกว่าแบบเอ้ยมีความหวังกับเราแบบนั้นคุณก็ไม่ทำ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่า อยู่คนเดียวดีกว่า แล้วก็เคลียร์กับคนที่มาชอบเราว่าเราเป็นแค่พี่น้องกันดีที่สุดเนาะ เราเป็นเพื่อนกันเถอะดีที่สุดเนาะ แบบเนี้ยนะคะ แบบนั้น เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะ มันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นโสดไปก่อน เป็นโสดไปก่อนก็คือทางเลือกที่ดีค่ะ เป็นทางเลือกที่ทำให้เราสบายใจอยู่แล้วเห็นไหมนะคะ ยังไงซะจนกว่าวันหนึ่งเราจะเจอคนคนนั้นที่ตอบโจทย์เราทุกอย่างจริงๆเนาะ เป็นคนในแบบที่เราตามหา เป็นคนในแบบที่เรารู้สึกว่าจะหยุดใจไว้ให้เขา แล้วเดี๋ยวเราค่อย เริ่มต้นก็ไม่สายเนี่ย ความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้อยู่กับเพื่อนก็แฮปปี้ดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่เดือดร้อน ทีนี้มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกุม คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกุมในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ โว้ Lucky Love นะ อ๋อมีโอกาสสูงมากๆเลย คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกุม คนรักของคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณดีลอยู่ด้วย เขามี plan ที่จะพาคุณไปแนะนำกับญาติผู้ใหญ่กับผู้สูงอายุหรือกับใครสักคนหนึ่งในครอบครัวเขา นะคะ เป็นเพศหญิงก็ได้ เป็นเพศชายก็ได้ หรือเป็นทั้งคู่นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขากลัวว่าถ้าปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนานกว่านี้ แล้วเหมือนเขารู้สึกว่าคุณจะถึงจุดอิ่มตัว แล้วคุณกำลังจะ move on ไปจากเขาอะ เขากลัวว่าคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขาจะคิดว่าเราไม่จริงจังหรือเปล่าวะ เขาจะคิดว่าเราไม่จริงใจหรือเปล่าเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็คิดว่ามันควรถึงเวลาที่เขาน่าจะต้อง take action อะไรบางอย่างนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะหลุดมือเข้าไปนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเราในตอนนี้คืออะไรคะ ควีนถ้วย สองเหรียญเขารู้สึกว่าคุณดีอ่ะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนดีมาก แล้วอย่างที่บอกนะว่า เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนนี้เพื่อให้คุณอย่างน้อยคุณมีความหวังหรือคุณมีความสุขขึ้นมาหน่อย คุณจะไปจากเขาอะคุณอาจจะไปแสดงออกอะไรกับเขาหรือไปพูดอะไรกับเขาหรือเปล่า ไปทำให้เขารู้สึกว่าไม่ไหว ฉันอยากจะกลับมารักตัวเองละนะคะ ฉันอยากจะ มองหาอะไรใหม่ๆแล้วอะไรเงี้ย เหมือนคุณส่งสัญญาณไปอะแล้วเขารับรู้ได้อะแล้วเขาก็เหมือนฉุกคิดขึ้นมาว่า โอ้ my god นะคะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ โอเค ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป บางทีเราเองก็ อย่าไปคิดมากนะคะ ตัวเขาเองก็ยังให้โอกาสเราอยู่ในการที่จะเลือกเขา อย่าคิดว่าเขาเลือกเราอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ในเมื่อมันยังไม่ชัดเจน มันยังอะไรอยู่ก็คือ อ้าว เราก็เลือกได้เหมือนกัน ถ้าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเค แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มองไปที่ความเป็นจริงเนาะ แต่แอนเชื่อว่ามันจะมีการ คือตัวคุณน่ะ ใจคุณน่ะ เหมือนแบบ คุณมีกำหนดเวลาไว้ในใจอยู่แล้วอะ ก่อนหน้านี้ว่าคุณขีดเส้นตายเลยถึงแค่ตรงนี้นะ ถึงแค่วันนี้นะ ตอนนี้นะ เดือนนี้นะ หรือแค่ปีนี้นะ เป็นปีสุดท้ายแล้ว ฉันจะไม่ทนแล้วนะ แบบเนี้ย นะคะ แล้วเหมือน คนเราพอมันเปลี่ยนไปอะ คนที่มันคบกันทุกวันอะ มันจับได้อะ มันจับความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้ แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเหมือนคุณค่อยๆถอยห่างเขาออกไป เขาก็เลยอาจจะวางแผนไว้อย่างเห็นไหม มันเป็นทางแยก มันเป็นทางที่เขาต้องเลือกว่าเขาจะปล่อยคุณไปหรือเขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้น เหมือนกับตัวคุณมันก็อยู่บนทางแยกเหมือนกัน ว่าถ้าคุณไม่เห็นความชัดเจนมากขึ้น คุณก็จะไป บ๊ายบายแล้วนะ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ แอนเชื่อว่ามันจะมีการคำนวณ ผลได้ผลเสีย แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่า โอ้ ต้องทำดีกว่านะคะ คนคนนี้ถ้าปล่อยให้หลุดมือไปน่าเสียดายมาก แบบเนี้ย อ่ะ มาถึงคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นยังไงบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้ คุยกันด้วยเหตุผลเนาะ เอาเป็นว่า แอนมองเห็นการที่คุณอยากจะถามเขาว่า ตกลงเธอจะเลือกใคร ตกลงเธอจะเลือกทางไหน หรือตกลงเธอจะให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนอกใจอย่างเดียวนะ มันอาจจะหมายถึงเรื่องธุรกิจการงานได้ด้วย อย่างเช่นเขาอาจจะกำลังอยากเริ่มต้นทำธุรกิจบางอย่าง แต่ว่าธุรกิจเนี้ยมันจะทำให้เขาต้องเดินทางบ่อยและห่างครอบครัว หรือมันมีงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขานะคะ เป็นงานที่ดีเลยแหละ แต่ว่า อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อาจจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัด ไปอยู่ต่างประเทศบ่อยนะ แล้วไม่ได้อยู่กับครอบครัวอย่างเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะต้องตัดสินใจหนักว่า ใจนึงก็ยังแบบ สนใจอะงานมันดีเนาะ ข้อเสนอมันดีแหละแต่ก็ติดตรงที่เนี่ยแล้วครอบครัวล่ะแล้วเราล่ะอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณกับเขาจะต้องคุยกันเนาะแอนไม่สามารถที่จะตัดสินใจให้ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่อยู่เราต้องเหงาแน่เลยเราจะอยู่ได้เหรอถ้าเราไม่มีเขาอยู่ตรงนี้เราจะดูแลครอบครัวหรือว่าเราจะผ่านความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันแบบนี้ได้ไหมนะคะตัวเขาเองก็กลัวเหมือนกันแหละนะว่าเขาไปแล้วเกิดปล่อยเราไว้ทางนี้แล้วเกิดเรารอเขาไม่ไหวล่ะเกิดมันนานเกินไปหรือระหว่างที่ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปอ่ะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างต่างคนต่างกังวลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปัญหามันเป็นแบบนี้ มันต้องช่วยกันแล้วแหละนะชาวราศีกุมต้องคุยกันนะคะคุยกันว่าความสัมพันธ์ของเราอะถ้ามันยังแข็งแรงอยู่อะขอแค่คุยกันให้เข้าใจมันไม่มีอะไรมาแทรกแซงได้หรอกค่ะนะคะขอให้รู้ว่าเราเข้าใจดีว่าคุณทำทุกวันนี้เพื่อครอบครัวฉันทำทุกวันนี้เพื่อครอบครัวผมทำทุกวันนี้ก็เพื่อคุณฉันทำทุกวันนี้ก็เพื่อคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวมันเป็นอะไรที่ ขอให้คุณเข้าใจว่าคนรักของคุณที่มีคุณมีอยู่ในตอนนี้เขาน่ารักกับคุณมากๆนะและเขาคิดที่จะวางแผนทุกอย่างในวันนี้ก็เพื่ออนาคตของเขากับคุณร่วมกันไม่ได้หนีเอาตัวรอดไม่ได้คิดว่าไปได้ดีแล้วก็จะแบบไปได้ดีมีหน้าแล้วลืมสาวบ้านนาคนซื่อชื่อรวงอะไม่ใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุยกันค่ะไม่มีอะไรดีไปกว่าคุยกันกำลังใจจากครอบครัวกำลังใจจากคนรักสำคัญที่สุดเขาไปในวันนี้ก็เพื่อไปหาความเติบโตในวันหน้าไปเพื่อสอดแสวงหาเหมือนหนูที่ออกไปเสี่ยงชีวิตเสี่ยงโน่นเสี่ยงนี่เพื่อหาอาหารเข้ากลับเข้ามาในรังนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สื่อถึงใจกันให้ได้เข้าใจกันและกันให้มากๆนะคะอ่านใจเขาให้ได้เหมือนกับที่อ่านใจตนเองออกนะว่าณเวลานี้อะไรคือสิ่งที่เขาอยากฟังคำพูดไหนที่ทำให้เขารู้สึกดีหรือกำลังใจอะไรที่เราอยากจะส่งไปให้สิ่งดีๆที่จะพูดกันนะคะว่าโอเคเราจะจับมือกันแบบนี้นะระยะทางมันจะต้องไม่ใช่ตัวแปรที่จะมาแทรกความสัมพันธ์ของเรานะแบบนี้นะคะโอเคครบแล้วทักษะสถานะชาวกรุงคะเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ